สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูสุในทางการเรียนการสอนนะคะทางออนไลน์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยที่ 7 ฉันมีมารยาทดี เรื่องที่ 2 การนั่งให้งาม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณครูมีเพลงให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ ผู้ชายควรพูดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ ผู้ชายควรพูดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมวิดีโอเพลงฉันมีมารยาทดีแล้ว ต่อไปครูสุก็มีภาพตัวอย่างมารยาทในการนั่งให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
การนั่งเราต้องนั่งสำรวม กิริยาให้ดูเรียบร้อย โดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อย ตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไป สนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆ เราสามารถนั่งตามสบายได้ แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบ คือการนั่งราบกับพื้น เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ตัวตรง มือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับ ท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับ หากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพัง เราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดา คือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการนั่งให้งามแล้วนะคะ มาวันนี้เราไปเรียนในเล่มร่องรอยกันก่อนเลยนะคะ ในหน่วยที่ 7 เรื่องที่ 2 การนั่งให้งาม ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 51 นะคะ หน้า 51 เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพเด็กที่นั่งไม่เรียบร้อย เวลาคุณครูสอนหนังสือแล้วเติมสระอุนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์และฝึกอ่านคำต่างๆ เด็กๆมาดู ภาพแรกเป็นภาพรุ้งใช่ไหมคะ รุ้งตัวอะไรหายคะ สระอุนะคะ สระอุหาย เด็กๆก็เขียนสระอุลงไป แล้วมาอ่านคำว่ารออุงอรุงไม่โทรุ้งนะคะ ต่อมาภาพข้างล่างเป็นภาพวิทยุ คะอะไรหายสระอุ เด็กๆเติมสระอุ แล้วมาอ่านวออีวิทออาทายออุยุวิทยุนะคะ เด็กๆมาดู ใน กระดานนะคะ จะมีภาพถุงเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมสระอุลงไปเหมือนเดิม เด็กๆก็สะกดตามคุณครูนะคะ ถออุงอถุง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า แล้วเด็กมาดูภาพกระดุมนะคะ เด็กๆเติมสระอุเสร็จแล้วก็มากรรออะกะดออุมอดุมกะดุม จากนั้นเด็กๆมาดูภาพด้านล่าง ภาพด้านล่างเขาบอกให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบนะคะ เด็กที่นั่งไม่เรียบร้อยเวลาคุณครูสอนหนังสือ เด็กๆสังเกตนะคะ มีน้องคนไหนคะที่นั่งไม่เรียบร้อย เด็กๆก็วงกลมมาเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 52 นะคะ หน้า 52 เด็กๆดูภาพนั่งของเพื่อนๆแล้วบอกว่าภาพใดเป็นภาพสะท้อนออกมาจากกระจก ถ้าพบแล้วให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกของภาพ เด็กๆไปดูตัวอย่าง ภาพที่สะท้อนออกจากกระจกมันจะตรงข้ามกันนะคะลูก ตัวอย่างเขาให้ดอกทานตะวันมา เด็กๆสังเกตดอกทานตะวันนะคะ หันหน้า และมีใบขึ้นและลง เด็กๆไปดูภาพในตัวอย่างนะคะ กอไก่ขอไข่และคอควายคะ เขาก็วงกลมมาให้เด็กๆแล้วเป็นขอไข่นะคะ เด็กๆสังเกตดูด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่1เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ น้องคนนี้นั่งนะคะ นั่ง แล้วเขาส่องกระจกอยู่ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ น้องคนนี้เขาติดโบ นะคะ ติดโบดาว แล้วก็มีโบธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะนั่งยกขาขึ้นนิดนึง เด็กๆมาดูภาพด้านล่างกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ เด็กๆลองสังเกตจะตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกัน คุณครูก็เฉลยให้แล้วนะคะ ก็เป็นขอไข่นั่นเองนะคะ ต่อมาเด็กๆมาดูข้อที่2 น้องคนนี้ก็ส่องกระจกอีกเหมือนเดิม เขายกขาขึ้น หัวเข่าขึ้นข้างหนึ่งเห็นไหมคะ เด็กๆมาดูภาพกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ เมื่อเขายกมือและนั่ง เอาหัวเข่าขึ้นมาหนึ่งข้าง เด็กๆมันต้องอยู่ตรงข้ามกันนะคะ เด็กๆลองดูถ้าภาพไหนคะ คุณครูเจอแล้ว และเด็กสังเกตด้วยนะคะ คุณครูก็ว่าขอไข่นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่3 น้องคนนี้เขานั่งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ ยกมือข้างขวาขึ้นมา ถ้ามันอยู่ตรงข้ามกันมันก็ต้องยกเป็นข้างซ้ายใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ คุณครูเจอแล้ว เด็กๆเจอหรือยัง ตอบพร้อมเหมือนคุณครูไหมเนาะ กอไก่นั่นเอง เด็กๆมาดูข้อที่4 ข้อที่4 น้องผู้ชายส่องกระจกดู เด็กๆสังเกตผมน้องนะคะ ผมน้องอยู่ทางด้านไหนคะ ด้านซ้ายใช่ไหมคะ ต่อมาเมื่อเราส่องกระจกมันก็ตรงข้ามกัน จุกน้องก็ต้องอยู่ด้านขวา เด็กๆว่ากอไก่ขอไข่คอควายคะ คุณครูเจอแล้ว เป็นขอไข่นั่นเองนะคะ เด็กๆ เราจะไม่มีการเรียนชดเชยวันเสาร์แล้วนะคะ เด็กๆ ครูจะนำใบงานเสริมทักษะมาสอนตามวันนะคะ ให้เด็กๆไปหยิบใบงานเสริมทักษะมาเลยนะคะ หน่วยที่ 7 ฉันมีมารยาทดี เรื่องที่ 2 การนั่งให้งาม จะอยู่หน้าที่ 50 นะคะ เด็กๆ ฟังโจทย์นะคะ เด็กๆดูภาพที่พี่โตชวนเพื่อนมานั่งในโรงอาหารแล้วสลับกันสะกดคำภาษาอังกฤษคนละ1คำ และเขียนเรียงลำดับคำศัพท์ให้ถูกต้อง พร้อมทั้งอ่านออกเสียงคำศัพท์จากภาพ เด็กๆมาดูน้องผู้ชายนั่งที่โต๊ะอาหารโรงอาหาร เขากำลังรับประทานอะไรเอ่ย เขานะคะ เด็กๆมาดู เขาจะทาแยมนั่นเอง เด็กๆมาดูคำนะคะ เขาจะคำเขาสลับที่มาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆต้องนำตัวอักษรนะคะ มาเรียงให้สมบูรณ์นะคะ เขาให้ MAG มา ไม่ใช่นะคะ ลูกๆ เด็กๆก็ต้องนำตัวอักษรมาเรียนใหม่ ก็คือ JAM แจม แปลว่าผลไม้รวมนะคะ ต่อมามาดูน้องผู้หญิงนะ น้องผู้หญิงนะคะ เขาใส่หมวกแก๊ป เอ๊ะ เขาให้ PAC มา ไม่ใช่นะลูก เด็กๆต้องมาเรียงใหม่เป็น CAP cap หมวกแก๊ปนะคะ เด็กๆมาดูคำสุดท้ายนะคะ น้องคนนี้ผมจุกกำลังทานแฮมอยู่ใช่ไหมคะ เขาให้เด็กๆ A M H มาใช่ไหม เด็กๆต้องเรียงใหม่นะคะ เป็น H A M แฮมนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนในเล่มร่องรอย2หน้าและใบงานเสริมทักษะอีก1หน้านะคะ วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราพบในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย